เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รัก ไม่คืนมาคู่นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพา น้ำตาเอ่อท่วม ใจ โอ้ ความรัก ยากนักจะห้ามใจได้ ลมหนาวโชยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใคร มากรีสวง เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนานแต่ความรักนั้นนับวันยิ่งน่า เป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่าข้าทวงสัญญา มากับลม ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวง สัญญา มา กับลม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรรณพัฒน์พรหมประโคนชื่อเล่นชื่อน้องยุ้ยค่ะ
น้องยุ้ยจ้าอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อายุ 14 ค่ะ
14 ปีโอ้โห น้องยุ้ยเนี่ยร้องเพลงเนี่ย ยิ่งฟังยิ่งดีแล้วก็พี่ตงก็ไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจความไพเราะของเพลงได้
คือ ลูกเอื้อน แล้วก็ ความจริงใจในการสื่อ น้องทำให้พี่รู้สึก หวั่นไหวได้ตามเพลงจริงๆเก่งมากค่ะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ทีมรัดเกล้านะคะ เก่งมากลูก